สวัสดีจ้า พี่ Min นะ จากเพจมินที่ดินรวยปัง 88 สังกัดทีม Infinity 88 แล้วก็สังกัดบริษัทศรีรัชนาเรียลเอสเตท ลูกฉันต้องมีดิน ต้องมีที่ดิน ลูกฉันต้องมี บ้าน อันนี้ ก็คือคอนเซปต์ของเจ้าของบริษัทที่ สร้างบริษัทศรีรัชนาเรียลเอสเตทขึ้นมา ให้คนที่อยากมี ที่ดินทำกินที่ดินปลูกบ้านอาศัย ท่านใดที่มีทุนน้อย ท่านใดที่มองหาที่ดิน มองหาสิ่ง อนาคตไว้ให้กับลูกกับหลาน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเก็งกำไร การซื้อปลูกบ้าน โคกหนองนาโมเดลทำกิจกรรมเกี่ยวกับการเกษตร อีแป้งเนี่ยเหมาะ เพราะว่า คอยแปลงเนี่ย จะติดกับคลองแอลติดกับถนนคอนกรีตด้วย แล้วต้นแปลงที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่ที่เราพาไปชม3 ไร่เนี่ย อันนี้แปลงเดียวกัน แต่นั่นน่ะอยู่ติดถนนด้าน คลอง10เลย แต่เนี่ยติดถนนคลองแอลเหมือนกัน ก็คือถนนสาธารณะเนี่ยเท่ากับติดถนนสองด้าน แปลงนี้ จำนวนก็คือ2 ไร่2 งานหรือ 1,000 ตารางวา ขายตารางวาละ 4,000 4,500 ก็ ถูกแผงก็คุยกันได้ แล้วขายทั้งเงินสด ขายทั้งเงินผ่อน ถ้าคนที่สนใจ ยังไม่มีเงิน ซื้อสดก็ผ่อนก็เล่าไป เรื่อยๆก็ได้ ผ่อนได้5 ปี แล้ว ให้ เปิดโอกาสให้คนที่มีรายได้น้อยไว้เกษียณ คนที่เกษียณแล้วก็สามารถซื้อได้ ซื้อไว้เพื่ออนาคตให้ก็ลูกหลาน ถ้าสนใจยังไงนะ โทรมาหาพี่ Min คุยรายละเอียดได้ในเรื่องราคา ในเรื่องการผ่อน สนใจแปลงนี้ก็โทรมาที่เบอร์ 0858265783 ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ ถ้าเป็นกำลังใจให้พี่ Min ก็กด Subscribe ติดตามพี่ Min ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีแปลงก็ต่อไป ที่มานำเสนอเรื่อยๆ วันนี้ก็ขอบคุณมากจ้าที่ได้ดูคลิปจนจบ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสา